สวัสดีครับป้าพรสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
ขนแตกเนาะป้าพรเนาะแต่ว่าคันคนซื้อเป็นเขาได้เด้
โอ้ย ตัวเดียวเด้
เนาะ3132จังสิเป็นบ่ล่ะเขาซื้อขึ้นซื้อลง3132 ไปกลับ
31 แม่ เพิ่นมาอยู่เด้ เพิ่นมาตามฝันอยู่เด้
อ๋อ
เออเพิ่นมาตามฝันอยู่เด้เพิ่นว่าขี้ลาย
ครับ
เพิ่นว่าบ่ให้ไปบวกไปเพิ่มของเพิ่นเด้อบ่ให้ไปแบบ ตีนั่นตีนี่มาใส่นะ
ผู้ใดเป็นคนบอกงวดก่อนนี่ป้าพร
ไป ศาลเจ้าแม่คำผง
ศาลเจ้าแม่คำผง
แม่น
เอ้าอยู่แถวไหนผมบ่ได้ยิน
บ่เคยเห็นได้ แต่ว่าในความฝัน
เคยได้ยินแต่ศาลเจ้าพ่อคำผงอันนี้มีบ่ป้าพร
งามใส่สูทแดงงามว่าสันเดสะอันคนเด้นี่
เพิ่นมัน
โตเพิ่นนั่นเด้ ในฝันเด้
ป้าพรไปศาลเจ้าแม่คำผง
แม่น
แล้วเพิ่นนำมาจังซี่บ่
บ่ในฝันในฝันเว้าในฝันว่าฝันเห็นเจ้าแม่คำผงสิไปศาลเจ้าแม่คำผงนะ ในฝันเด้นี่เดี๋ยวไปนี่อุ้ยเพิ่นใส่สูทงามขาวผมยาวพี่
แล้วความเป็นจริงมันมีบ่ศาลเจ้าแม่คำผง
จักแล้วก็บ่ฮู้จักคือกัน้
โอ แม่ป้าพรนี่ไปเห็นไปเล่นไปฝันพ่อเพิ่น
ได้ฝันเออฝัน
อ๋อผมคิดว่าไปป้าพรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นกลับมาบอก
บ่ฝันมาหลายเที่ยวแล้วศาลนี่แต่ว่าก็ตามหาอยู่ว่าศาลอยู่หม่องใด
โอ้
พยายามถามคนอยู่ว่ารู้จักศาลเจ้าแม่คำผงบ่อยู่นะ
ฝันหลายเทื่อแล้ว
ฝันหลายเทื่อแล้ว ฝันงวดวังหันเพิ่นก็ให้31เนาะ
ครับ
บ่าวแอม
ครับผม
บ้านนี้ เลขออกแล้วเพิ่นก็มาอยู่เพิ่นมา ก็เลยว่าโอ้ยคือบ่ถือแท้แม่ว่าซั่น บาดนี้ เพิ่นก็เลยว่าให้หาดอกไม้ธูปเทียนมาหาเพิ่น ไปหามาว่าซั่น
ครับ
แม่สิเอาให้ว่าซั่น
สิไปหาเพิ่นอยู่ไสล่ะป้าพร
ในฝันนั่นติ ก็ไปหาก็หาอัน ดอกไม้ธูปเทียนมาให้เพิ่น
ครับ
ครับ
บาทก็ไปกราบเพิ่น เพิ่นละว่างวดที่มานี่514
5 1
514
แม่น
3ตัวเลยครับ
3ตัวเลย
514เด้อครับท่านผู้ชม
เออ เพิ่นให้เพิ่นบอกด้วยนะเพิ่นว่า บ่ต้องไปเพิ่มไปแต่งหยัง
บ่ต้องไปกลับไปหยังเลย
เออ
ครับ
ว่าสิว่า
เอาตรงๆเลย
เออเพิ่นว่า
กราบขอโทษขออภัยเด้อ FC อยู่ติดถนนรถก็แล่นหลายหลายเส้น
ก็จะว่าอยากเดี๋ยวนี้ก็ยังอยากหาศาลแต่แม่คำผงอยู่คือกันว่าเราอยู่ไสนะ
มันอาจจะบ่มีดอกความเป็นจริงมันอาจจะบ่มีศาลเพิ่น
แต่ว่าเฮาเห็นโตเพิ่นอีหลีได้
บ่แม่น จังซี่บ่พรอาจจะบ่มีความจริงอาจจะบ่มีศาลเพิ่นแต่ว่าคันเพิ่นให้ถูกให้แม่นดีๆเฮาเฮ็ดให้เพิ่น
แม่นแต่ว่า
มันจังสิแม่นเนาะบ่าวแอมเนาะ
เห็น
แม่นครับ
เออแต่ว่าเห็นโตเพิ่นอีหลีเด้แต่ว่าหันเพิ่นหัน
โอ้บอกมากคนหัวลุกแล้วครับผมท่านผู้ชมคนคิงลุกเลยพุ่นนะ
แม่นแม่นแต่ขนาดผู้ฝันนี่ยังขนคิงลุก
ครับ
เอาอีหลีเด้
เพราะว่าเลี้ยวเขาไปเพิ่น
แสดงว่าพ่อเสี่ยงบอกถือเด้
ครับ
<laughs> คัน
คือจังไกลๆพุ่นได้
เพิ่นให้ถืองวดนี่ต้องเฮ็ดศาลให้เพิ่น
ต้องเฮ็ดแม่นแม่นแม่นบ่แต่ว่
เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นเนาะ
แม่นครับผม
าในความฝันเรื่องกับความเป็นจริงบ่ทันได้คิดในปากว่าพันบอกเลขถือสิตั้งศาลตั้งหยังนะเพราะว่า
โอ้ขนคิงลุกบ่เซา
ครับ
เฮาบ่ทันได้มั่นนั่นนะ
ครับ
ครับผม
เฮาต้อง สิขอใหม่อีกเบิ่งซะก่อนว่าสิลอง สิลองถ้าสมมุติว่างวดต่อๆไปล่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
ค่ะ
อันเลี้ยงศาลเลี้ยงหยังเฮาสิลองขอในความฝันความไหว้พระเฮาเบิ่งหั่นนะ กะเที่ยก็ลองติดตามเพิ่นไปเบิ่งแต่ว่าผู้งามคัก ขาวน้อยใส่สูทแดง
คนอายุประมาณเท่าใดป้าพร
อยู่สิวางประมาณอยู่30กว่าเด้อ
30กว่า
แต่ว่า
ในโลกปัจจุบันแต่ความเป็นจริงนี่เพิ่นสิบ่แม่นเป็นพันๆปีบ่เนาะบ่อย่างเนาะ
แต่ว่างามงามใส่สูทแดงมันงามคักงามแน่ จังว่างวดนี้เพิ่นก็ว่า หาดอกไม้มาให้เพิ่นเพิ่นก็บอกเลย514ว่าซั่น
เป็นหยังให้ไปไกลๆคือบ่ถือเพิ่นก็สิว่าจังซี่เนาะแนว
อัน จัก
เป็นเรื่องธรรมดาเด้ป้าพรคันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันเลขตัวเดียวเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่พันผู้
บ่แม่นคันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับบางครั้งเพิ่นจะออกบ่ตรงเด้คันเพิ่นเป็นคือจังเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นปู่เป็นหยังนี่เพิ่นจะบอกบ่ให้ตรงเด้จะอยู่ใกล้ๆนั่นล่ะแต่ว่าถือว่าเลขเพิ่นมันเข้า
แต่ ว่าเฮาก็บ่ทันได้เว้าเรื่องว่า บ่ได้ทันได้ขออธิษฐานว่าท่านถือสิเอาเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังให้น่ะจังซี่นะเนาะ
ครับ
อันนี้บ่ทันได้ขออีหลีคือว่าความเป็นจริง
มัน ครับ แต่ว่าคันมัน
ในฝันนั่น
แต่ว่าเขามาหา14ตรงๆนี่พอเที่ยงมั่นใจว่าจังได๋ก็ได้เงินเฮ็ดศาลแน่นอน FC บ่แรงน้ำใจแน่นอน
แม่
ครับ
จังว่าคันเฮาก็บ่ทันได้พอเสียงมาเว้านี่แหละก็จังมีความสะดุดขึ้นมานะ
เอาเพราะว่า ผมไปถ่ายคลิปอยู่หลายหม่องอยู่ได้ประพรไปหลายจังหวัดคือกันแต่ว่าบ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าศาลเจ้าแม่คำผง
ก็นั่นแหละก็บ่เคยหันได้ยินเด้แต่ว่าฝันมานี่
จังว่าเพิ่นมาหาประพรแนวนี้คันเพิ่นให้ถูกให้แม่นดีๆเฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่น
นี่ฝันมานี่แม่นเที่ยนี่เที่ยวที่สามเด้นี่ เที่ยวที่สาม เที่ยวก่อนพุ่นแม่นสองเที่ยวนี่เที่ยวที่สามเด้นี่
ครับ
ที่ศาลเจ้าแม่คำผงนี่ ก็บ่ทันได้ฮู้คือกันว่าเพิ่นอยู่ไสแต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าแม่ผู้งามอีหลีงามคนหยังคืองามคักงามแน่
เพิ่นเป็นคนบอกว่าพ่อเองบอกว่าเพิ่นชื่อเจ้าแม่คำผง
แม่น ในศาลในฝันนี่ที่ว่าสิไปศาลเจ้าแม่คำผงก็ไป อยู่ไสน้อศาลอยู่ไสน้อเจ้าแม่คำผงคือบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะตอนฝันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปแล้วอยู่ไกลๆพุ่น เรายืนอยู่ อารามเราอุ้ยมันคักมันแน่ เราก็ใส่สูทแดงขาว โตตนเพิ่นนะ
ครับ
อุ้ยก็ยังว่าคนหยังคืองามเอาก็ดอกก็ได้ฝันในฝันจนขนคิงลูกอ่ะพอเสียง
ครับผม
จังว่า พอเสียงก็มาหายความรู้ว่าถ้าเฮาถือเฮาหยังเนาะอันนี้เฮา
แมน
ก็ความเป็นจริงเนาะเฮา
เพราะว่าเฮาคล้ายๆเฮามีจิตสัมผัสกับเพิ่นน่ะเด้เฮานิมิตฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าเฮาบ่มีศาลที่จะไปไหว้เฮาฉะนั้นเฮาต้องตั้งให้เพิ่น
แม่น แม่นแม่นเฮาก็ได้ หรือว่าเฮาต้องตั้งแล้วเฮาเอาเป็นขึ้นมาเนาะ
แม่น
แต่ให้เพิ่นมาบอกเลขถือก็รับรองว่าได้ตั้งแน่นอนเนาะแม่นบ่
ครับแม่น
แม่น
ครับผม
ขอให้ถือได้ตั้งแน่นอนแม่นบ่บ่าวแอม
แม่น
ครับแมนครับอันสามตัว
บอกสอง งวดสาม
หา
ตรงๆนี่ได้ตั้งแน่นอนเนาะค่ะบ่าวแอมเนาะ
งวด
ครับสองตัวเพิ่นมีบ่ครับ
แม่น
บ่ค่ะได้ตัวเดียวเลย
อุ้ยสามตัวเลย
ได้ชุดเดียวเลย
ชุดเดียวครับ
หางเดียวเข่งๆ
เพิ่นก็บอกว่าของเพิ่นนี่ชุดเดียวเลยเด้อเพิ่นว่า
อืม
อันเดียวเด้อเด้อนี่ว่าซั่น
งวดก่อนก็บอกหางเดียว
อันเดียว 31ตัวเดียว
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
มันก็ต้องเฮ็ดไปตามมันน่ะเนาะเพราะว่า
แต่ว่างวดก่อนก็ยังบ้านเลขที่ก็ยัง ติดไปอยู่นี่79เห็นบ่
ครับ 79บ้านเลขที่
เออ
อ๋
ได้อยู่ 79มันเข้าบ้าน
เออ
อ
เลขที่ครับ
เออ
นั่นละเห็นบ่ถึงบ่ตรงตัวนี้ก็ไปเข้าตัวบ้านเลขที่พอดีเลย
เออ อืม
เอาเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม
ลองติดตามกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็น เจ้าแม่คำผงวสัน
ครับ
ศาล
อาหารมาพี่
เจ้าแม่คำผง
ประพรหันมาพี่นี่เด้อครับผมตัวเลขของเจ้าแม่คำผงวสันตามที่พ่อเที่ยงคิดว่ามันมีแต่ศาลเจ้าพ่อคำผงในพ่อเที่ยงเคยเห็นอยู่คล้ายๆเพิ่นมีจิตสัมผัสมีความผูกพันกับประพรเพิ่นเลยมาสื่อสาร
เออ เออ เออ
บางครั้งเพิ่นก็อยากอยู่อยากเศร้าอยู่นำประพรนี่ล่ะแต่ว่ามันจะบ่มีเนาะครับผมเนาะ
แต่ว่าพัน แม่นเว้ามากกับคนหัวลูกเด้
ฉะนั้นแล้วคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม 1 9 5 1 4 5 1 4เนาะครับผมเนาะอาจจะเป็น3ตัวตรงๆก็ได้ให้พี่ให้น้องได้มีเงินมีคำได้มาซอยเฮ็ดศาล
เออ เออ โอ้ยปัน ไม่พันได้ 514นี่ได้เฮ็ดศาลแท้แน่นอน
เนาะครับผมเนาะอ่ะสุดท้ายนี่ท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมโชคใหญ่กับตัวเลขของ
เออ
เจ้าแม่คำผงตัวเลขของประพรครับผม514ให้ถือตรงๆจังๆหรือว่าท่านใดบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาครับผม1441 1551 4554เนาะครับผมเนาะไผมักกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณประพรหลายๆครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
แต่ว่าจะฝากไปใส่ด้วยครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา